อ่าเดี๋ยวเราจะไปดูแบบฝึกหัดนะคะ ที่คุณครูให้นักเรียนทำเมื่อวานก่อนนะคะ แบบฝึกหัด เปิดไว้ตรงไหนล่ะ อ่าไปไปหน้าแปดสิบเก้ากับหน้าเก้าสิบก่อนนะคะ ข่าวในพระราชสำนักดูหรือยัง ดูมาหรือยังคะ อ่าวันนี้เราจะดูหน้าแปดสิบเก้านะคะแปดสิบเก้าก็คือเรื่องของคำราชาศัพท์คำสุภาพใช่ไหมคะให้นักเรียนไปหาคำราชาศัพท์หรือคำสุภาพมาใส่นะคะมาเติมใส่ให้มันตรงกับคำสามัญที่กำหนดนะคะอ่าคำว่ากิน อ่ากินก็คือ
เสวยครับ
เสวยครับถูกต้องอ่ากินคือเสวยนะคะกินถ้าพระสงฆ์กินเราจะใช้คำว่า
ฉัน
อ่าฉันค่ะกิน สุภาพชนกินเรียกว่าคำสุภาพก็คือ รับประทานนะคะรับประทาน อ่าถูกต้องตรวจเลยนะคะต่อไปที่นั่งที่นั่งสำหรับพระมหากษัตริย์เราเรียกว่า พระเก้าอี้หรือพระที่นั่งนะคะ
ครูคะ
ครูครับ
ที่นั่งของพระมหากษัตริย์นี่หนูตอบว่าพระที่นั่งนี่ถูกใช่ไหมคะ
อ่าได้ค่ะพระเก้าอี้หรือพระที่นั่งก็ได้นะคะ
ครับ ราชอาส
ราชอาสน์
ได้ไหมครับ
เออใช่ อ่าต่อไปที่นั่งของพระสงฆ์เราจะเรียกว่า อาสนะ อาสนะ ที่นั่งของสุภาพชนเรียกว่าเก้าอี้อ่าเก้าอี้หรือม้านั่งนะ
ครูครับ
ครับ
ครับของพระมหากษัตริย์ผมเขียนว่า
พระราชอาสน์
พระ อาสนะได้ไหมครับ
อาสนะไม่ได้พระอาสนะอาสนะใช้กับพระ
พระอาส พระอาสได้ไหมครับ
พระอาสน์ไม่ไม่ได้นะพระอาสน์เอาไหนมาพระอาสน์ อาจได้ว่าพระที่นั่งหรือพระเก้าอี้ได้นะคะ ที่นั่งของพระสงฆ์เรียกว่าอาสนะอ่าที่นั่งของสุภาพชนคำสุภาพเราจะเรียกว่าเก้าอี้หรือม้านั่งเนาะ ต่อไป ที่อยู่อาศัยที่อยู่อาศัยของพระมหากษัตริย์เราจะเรียกว่าพระบรมมหาราชวัง อ่าเพราะว่าพระบรมนี่จะนำหน้าคำที่ใช้กับพระมหากษัตริย์ใช่ไหมคะตรงนี้เขาบอกว่าพระมหากษัตริย์ดังนั้นต้องใช้คำว่าพระบรมมหาราชวัง ที่อยู่ของพระสงฆ์เรียกว่า กุฏินะคะกุฏิ ที่อยู่ของสุภาพชนก็คือบ้าน เรือนก็ได้หรือบ้านก็ได้นะคะ ต่อไปยารักษาโรคของพระมหากษัตริย์ เราจะเรียกว่าพระโอสถ ถ้าเป็นยารักษาโรคของพระสงฆ์เรียกว่าคิลานเภสัช ยารักษาโรคของสุภาพชน ก็คือยารักษาโรคนะคะ ยารักษาโรค ต่อไป ไม่สบายพระมหากษัตริย์ไม่สบายจะเรียกว่าประชวร ประชวร พระสงฆ์ไม่สบายเรียกว่าอาพาธ สุภาพชนไม่สบายจะเรียกว่าเจ็บป่วย อ่านี่เรียก เจ็บป่วยนะคะ อ่านี่คือหน้าแปดสิบเก้าทีนี้ไปดูหน้าเก้าสิบ อ่าหน้าเก้าสิบนะคะ ให้นักเรียนเติมคำลงในช่องว่างให้ถูกต้องและเหมาะสมกับระดับบุคคลและบริบทในประโยค ในปีพุทธศักราช สองพัน สี่ร้อยสามสิบห้า พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว เสด็จแปรพระราชฐานมายังเกาะสีชังก็คือเปลี่ยนที่พักนะคะไปอยู่ที่เกาะสีชังดังนั้นใช้คำว่าเสด็จแปรพระราชฐานจะไม่ใช้เสด็จคำเดียวนะคะใช้คำว่าแปรพระราชฐานไปด้วย ใครผิดแก้ไขนะคะใครถูกก็ใช้ถูกเลย ใช้คำว่าเสด็จแปรพระราชฐาน ข้อที่สอง กระผมชื่อเด็กชายกมลปัญญาทรัพย์ครับ กระผมก็เป็นคำสุภาพเนาะใช้แทนอ่าเป็นคำแทนผู้ชายนะคะ แทนผู้ชาย ต่อไป พ่อเรียกลูกๆมารับประทานอาหารเย็นจะไม่ใช้คำว่ากินนะกินเป็นภาษาปากนะดังนั้นคำสุภาพกินก็คือรับประทานนะคะมารับประทานอาหารเย็นนลินโดยสารอ่าข้อที่สี่ใช้คำว่าโดยสารจะไม่ใช่นั่ง นะคะไม่ใช่บอกว่านลินนั่งรถไฟไปเชียงใหม่นะใช้คำว่าโดยสาร โดยสารรถไฟไปเชียงใหม่ ข้อห้า นายกรัฐมนตรีเดินทางใช้คำว่าเดินทางเนาะเพราะว่าไป ไปที่ไกลใช่ไหมเดินทางเยี่ยมเยือนประชาชนในภาคใต้ เดินทาง ข้อที่หก บิดามารดาต้องการให้บุตรมีการศึกษาในระดับสูง บุตรนะคะใช้คำว่าบุตรไม่ใช้คำว่าลูกนะคะบุตรเนาะ ต่อไปพระภิกษุ ฉันเพลที่วัดฉัน กินก็คือฉันเนาะเมื่อกี้เราก็หามาหนึ่งรอบละ ต่อไปคุณลุงบาดเจ็บแขนหักจนต้องเข้าเฝือก บาดเจ็บแขนหักนะคะ ต่อไป ข้อที่เก้าแอมชวนเพื่อนๆไปดูหนังเรื่องปัญญาเรนู ไปดูหนังนะคะ ข้อที่สิบลูกเสือต่างกระหายน้ำเมื่อเดินทางไกล เราไม่บอกว่าหิวนะใช้คำว่ากระหายนะคะ กระหายน้ำ สิบข้อถูกไหมคะใครถูกหมดบ้าง ยกมือหน่อยค่ะ ไม่มีเนาะ ใครผิดหนึ่งข้อ ผิดสองข้อ ผิดสามข้อ ผิดสี่ข้อ อ่ะกุลิศลาผิดสี่ข้อนะคะ ผิดห้าข้อ อ่ะเบญจวรรณนะคะ คนที่ผิดก็แก้ไขด้วยนะคะคนที่ผิดข้อไหนแก้ไขด้วยปากกาแดงไว้เนาะจะได้ วันหลังมาดูอ๋อคำนี้ต้องใช้แบบนี้นะนี่นะคะจะได้จำได้นะคะอย่าใส่บอกว่าผิดก็คือผิดแล้วไม่แก้ไขอ่ะทีนี้ตอนอ่ะดูข้อที่สี่ที่อยู่ข้างล่างนะคะให้นักเรียนแต่งประโยคจากคำที่กำหนดให้อ่ะตรงนี้ เดี๋ยววันพรุ่งนี้ก็ค่อยเอาแบบฝึกหัดมาส่งเนาะแต่ตรงนี้คุณครูให้ดูเป็นแนวคำตอบไปก่อนนะคะว่าการแต่งประโยคนั้นเราจะต้องแต่งให้ได้ใจความว่าใครทำอะไรที่ไหนและเมื่อไหร่และเป็นอย่างไรนะคะอย่างเช่นประโยคก็คือมีภาคประธานแล้วก็ภาคแสดงใช่ไหมคะอย่างข้อที่หนึ่งเนี่ยศีรษะ ตัวอย่างของประโยคนะคะก็บอกว่าคุณลุงประสบอุบัติเหตุศีรษะแตก อ่านี่รู้ว่าใครเป็นอะไรใช่ไหมคะชำรุดร้านค้าตรวจสอบว่าสินค้าชำรุดหรือไม่อันนี้ก็เรียกว่าประโยค ข้าพเจ้าข้าพเจ้ารู้สึกยินดีที่ได้เป็นตัวแทนนักเรียน อ่าข้อที่สี่มารดามารดาย่อมรักบุตรของตนเอง โทรศัพท์คุณแม่โทรศัพท์ไปหาคุณพ่อเพื่อแจ้งข่าวให้ทราบอันนี้คือการแต่งประโยคนะคะอ่าคุณครูเชื่อว่านักเรียนทุกคนคงจะแต่งประโยคเป็นนะคะซึ่งประโยคจะต้องไม่เหมือนคุณครูตรงนี้นะคะเพราะว่าประโยคนั้นสามารถแต่งได้ มากเลยนะคะได้เยอะเลยแล้วแต่ความคิดของเรานะคะว่าเราจะแต่งแบบไหน อ่านายกิติพงศ์ก็มีความคิดของกิติพงศ์นะว่าจะแต่งยังไงศีรษะบางคนบอกว่าฉันมีศีรษะเออถ้าไม่มีก็ตายใช่ไหม นะก็ไม่ผิดนะคะก็แต่งมาฉันมีศีรษะที่สวยฉันมีศีรษะที่ใหญ่เออหรือบอกว่า ฉันปวดศีรษะก็แล้วแต่นักเรียนนะคะว่าจะแต่งยังไงเนาะอ่ะเขียนมาให้เรียบร้อยนะคะพรุ่งนี้เอามาส่งคุณครูตรวจที่โรงเรียนนะคะห้าข้อนี้นะ โอเคนะคะ อ่าวันนี้เราถึงหน้าเก้าสิบแค่นี้นะแบบฝึกหัดนะคะอ่าวันนี้คุณครูจะมีใบงานให้นักเรียนได้ทำเพื่อเป็นการทบทวน อ่าหลักการใช้คำราชาศัพท์และคำสุภาพนะคะให้นักเรียนทำอยู่สองใบงาน อ่าให้นักเรียนเตรียมสมุดขึ้นมาเลยนะคะ เตรียมสมุดขึ้นมาเดี๋ยวคุณครูจะให้อ่านักเรียนได้
สมุด
จดลงในสมุดเนาะ จดลงในสมุด
ครูครับปริ้นเอาได้ไหมครับ
ปริ้นเอาได้ไหมครับ ถ้ามีเครื่องปริ้นได้ค่ะเดี๋ยวคุณครูแต่ว่าเวลาการอ่าคุณครูส่งไฟล์ให้บางคนบอกว่าโหลดแล้วนะคะโหลดแล้วบอกว่าเปิดไม่ได้นะนักเรียนต้องเข้าไปตรงที่ไฟล์ที่เราดาวน์โหลดไว้ ถ้านักเรียนไม่มี พี ดี เอฟ มันก็ไม่อ่านใช่ไหม อ่าดังนั้นวิธีที่ดีที่สุดนักเรียนถ้าโหลดแล้วไม่ได้ ให้นักเรียนแคปหน้าจอไว้แล้วจดลงในสมุดทำลงในสมุดนะคะมันไม่ได้เยอะอะไรเนาะ อ่าเดี๋ยวคุณครู stop share ตรงนี้ก่อน อ่าเดี๋ยวเราไปดูใบงานเลยนะคะ ครูจะให้นักเรียนแคป เปิดไปแล้ว
ครูครับแล้วผมจดลงในสมุดเหรอครับ
อ่าจดลงในสมุด จดทำลงในสมุดเลยนะคะเดี๋ยวคุณครูจะบอกว่านักเรียนต้องทำเอาคำตอบตรงไหนมาใส่นะคะอ่านักเรียนเห็นเนาะ เดี๋ยวคุณครูให้เวลานักเรียนแคปหน้าจอก่อน เดี๋ยวคุณครูจะส่งลิงก์ให้อยู่นะคะส่งไฟล์ให้อยู่ ใครที่ปริ้นได้ก็ปริ้นใครที่ปริ้นไม่ได้นักเรียนก็แคปหน้าจอแล้วก็เอาไปทำลงในสมุด เขียนลงในสมุดได้เลย อ่ะแคปก่อน อ่าหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบแคปหรือยัง แคปไว้หรือยังคะ
แคปแล้วครับ
อ่าแคปไว้แล้วนะคะอ่าตอนนี้ไปใบงานที่สอง อ่าแคปค่ะ แคปไปเลยแคปหรือยังคะ
แคปแล้วครับ
แคปแล้วนะคะ อ่าเผื่อนักเรียนเปิดไม่ได้นักเรียนจดแบบนี้ลงในสมุดเนาะมันไม่ได้เยอะนะคะเขียนตอบอ่าเรามาดูวิธีการทำเพื่อการหาคำตอบบ้าง อ่านักเรียนก็เอาหนังสือเรียนนะคะหนังสือเรียนเล่มเด็กของเราขึ้นมา คุณครูเปิดหนังสือให้ดูเนาะ นักเรียนก็เปิดเอาหนังสือเล่มเด็กนั่นนะคะเล่มหลักภาษาและการใช้ภาษาของเราขึ้นมาเลย มันจะมีเล่มนี้นะคะเดี๋ยวคุณครูแชร์หนังสือให้หน้าที่เราจะหาคำตอบมา นักเรียนไปที่คำราชาศัพท์ นักเรียนเห็นหน้าจอที่คุณครูแชร์ไหมคะ
เห็นเป็นใบงานอะ
เห็นแต่ใบงานใช่ไหม เดี๋ยวคุณครูออกหน้านี้แล้วครูแชร์หน้า
ขึ้นแต่ใบงาน
โอเคนักเรียนเอาหนังสือขึ้นมาเลยเดี๋ยวคุณครูให้นักเรียนดูใน หนังสืออีบุ๊กนะคะ
เออเนาะ โอ้มันหยังเนี่ย
อะไรคะปิดไมค์ด้วยเนอะ อ่านักเรียนเปิดหน่วยที่ห้าเลยนะคะหน่วยที่ห้า อ่าหน่วยที่ห้า อันนี้นะคะหน่วยที่ห้า ขอ stop share เป็นงาน นักเรียนเห็นหรือยังคะ เห็นหรือยัง
เห็นแล้วค่ะ
โอเค อ่า ข้อคำถามแรกนักเรียนสามารถหาคำตอบได้ตรงไหนนะคะเขาถามว่า อ่าถามว่าอะไรคะ อ่าอ่านโจทย์ที่ เขาถามว่าคำว่าพระบรมราชมีหลักการใช้อย่างไรใช่ไหมคะ ไปงานที่หนึ่งจุดหนึ่ง ข้อที่หนึ่ง คำถามถามว่า คำว่าพระบรมราชมีหลักการใช้อย่างไรใช่ไหมคำราชาศัพท์ที่ใช้คำว่าพระบรมราชมีหลักการใช้ยังไงใช่ไหมคะ อ่าคำตอบที่เราจะเอาไปตอบเราก็บอกว่าอ่ามีหลักการใช้คือนะคะใช้นำหน้านะคะ อ่าตรงนี้เลยอยู่หัวข้อที่หนึ่งนี่เลย เห็นไหมคะ มันใช้ยังไงนะ เราก็บอกว่าใช้อะไรคะคำว่าพระบรมราชใช้ยังไงลูกหลักเกณฑ์การใช้ ก็คือเราก็บอกว่าตอบอ่าใช้นำหน้าคำศัพท์สามัญเพื่อใช้สำหรับพระมหากษัตริย์อันนี้คือคำตอบเลยเอาไปเขียนตอบได้เลย นะคะอันนี้สำหรับข้อที่ ข้อที่หนึ่ง
ครูครับ
ส่วนข้อ อะไรนะครับ
พานุวัฒน์ฝากบอกครูว่าเน็ตพานุวัฒน์หลุดครับ
อ๋อเน็ตหลุดใช่ไหม ตอนอ่าเดี๋ยวก็บอกให้พานุวัฒน์ว่าเดี๋ยวเอาใบงานที่คุณครูส่งให้ไปทำด้วยนะคะ
ครับ ครับ
เออเน็ตหลุดแล้วเข้าใหม่ไม่ได้เหรอ อ่านี่ข้อหนึ่งข้อหนึ่งก็เอาไปตอบข้อที่หนึ่ง
ผมไม่
ต่อไปดูข้อที่สอง ข้อที่สองเขาถามว่ายังไงข้อที่สองเขาถามเรื่องอะไรคะ การใช้ คำว่า หลวงหรือต้นใช่ไหม มีหลักการใช้ยังไงใช่ไหมคะเราก็มาดูตรงข้อที่หก นะตรงข้อที่หกตรงนี้นะคะ อ่าต่อไป ข้อที่สามดูไหนคะข้อที่สาม ถามว่า
ครูครับข้อที่สองตอบตรงไหนนะครับ ครูครับข้อที่สามคำตอบอยู่ที่ไหนเหรอครับ
ข้อที่สามมันถามว่าอะไรคุณครูถาม ประพินวิทย์ก่อนประพินวิทย์ดูคำถามก่อน มันถามเรื่อง เรื่องอะไรครับ อ่าเดี๋ยวคุณครู อ่าอย่างข้อที่สามนะคะนักเรียนเดี๋ยวคุณครู แชร์สองหน้าจอไม่ได้อ่ะ อ่าข้อที่สามนี่เขาจะถามเรื่องของว่าใช้สำหรับพระมหากษัตริย์เนี่ยคำราชาศัพท์นะคะ สำหรับพระมหากษัตริย์และพระบรมวงศานุวงศ์มีหลักเกณฑ์การใช้อย่างไร อ่าหลักเกณฑ์การใช้นะคะนักเรียนก็ ใช้ยังไงคะเราก็ไปดูตรงหน้าไหนที่มันมีบอกว่า เนี่ยตรงนี้ข้างล่างตรงนี้เห็นไหมคะหลักเกณฑ์การใช้คำราชาศัพท์สำหรับพระมหากษัตริย์และพระบรมวงศานุวงศ์อ่ามีหลักเกณฑ์การใช้ดังนี้นักเรียนก็ตอบแบบนี้เลยดังนี้หนึ่งสอง อันนี้คือข้อที่สามได้เลย นะ อ่าตรงนี้เห็นไหม เจอหรือยังคะหลักเกณฑ์การใช้คำราชาศัพท์สำหรับพระมหากษัตริย์และพระบรมวงศานุวงศ์ มีหลักเกณฑ์การใช้ดังนี้หนึ่งสองตอบมาเป็นข้อข้อ เข้าใจเนาะ พินวิทย์เห็นหรือยังครับ
นะครับครับข้อที่สองตอบตรง มันคำ
ข้อหกค่ะข้อหกเห็นไหม
อันที่หก
อ่าต่อไปข้อที่สี่ถามว่าการใช้คำสุภาพใช่ไหมคะการใช้คำสุภาพนั้น มีหลักเกณฑ์การใช้ยังไงเราก็เปิดไปเรื่องของคำสุภาพนักเรียนก็ไปหาคำตอบจากอ่าหน้าที่เป็นคำสุภาพเห็นไหมคะ อยู่ที่หน้าเก้าสิบสาม การใช้คำศัพท์สำหรับสุภาพชนทั่วไปคือเป็นไงคะหลักการใช้คำสุภาพก็คือตรงนี้หลังคำว่าคือตรงนี้ก็คือคำตอบได้เลยนะคะก็คือยังไงใช้คำให้สุภาพถูกต้องตามกาลเทศะและเหมาะสมกับบุคคลไม่ใช้คำหยาบคำผวนคำคะนองหรือคำอุทานที่ไม่สุภาพ นี้สามารถเอามาตอบเป็นคำตอบข้อที่สี่ได้เลย อ่าอันนี้คือไปงานที่ หนึ่งจุดหนึ่ง โอเคไหมคะ อ่าว่าไงทุกคน เข้าใจไหมคะลูก เข้าใจวิธีการหาคำตอบหรือยัง
เข้าใจ
ค่ะเข้าใจแล้วอ่าเรา เราไปดูใบงานที่ หนึ่งจุดสอง อ่าดูใบงานที่ หนึ่งจุดสอง ครูอธิบายใบงานที่ หนึ่งจุดสอง ก่อน อ่าใบงานที่ หนึ่งจุดสอง ให้นักเรียนหาคำราชาศัพท์และคำสุภาพมาใส่ให้มันตรงกับคำสามัญที่กำหนดให้นะคะ อ่าอย่างเช่น คำแรกคำว่าฟังธรรมเนี่ยเป็นคำสามัญฟังธรรม เราก็ไปค้นคว้ามานะคะใน Google ก็ได้ในอ่านหนังสือพจนานุกรมที่มีคำราชาศัพท์ก็ได้นะคะนักเรียนก็ไปลองเปิดดูหรือบางคำมันอาจจะมีอยู่ใน หนังสือเรียนเราแล้วเราก็เอามาเขียนใส่อย่างกางเกงเนี่ยเราเคยหามาแล้วกางเกงก็คือคำราชาศัพท์จะใช้ว่ายังไงคะ กางเกงเรียกว่าไง กางเกง แบบฝึกก่อนหน้าเคยหามาแล้วคำว่ากางเกงคือ คำราชาศัพท์เรียกว่าอะไร
พระสนับเพลา
อ่าพระสนับเพลานั่นเองนะคะส่วนคำว่ายิ้มคำว่าบวชพระคำว่าควายอ่ายิ้มนี่ก็ให้เป็นคำราชาศัพท์ส่วนคำว่าควายนี่คำคำสุภาพ เรียกว่าอะไร ไส้เดือนคำสุภาพเรียกว่าอะไรที่พึ่งสุภาพเรียกว่าอะไรไม้เท้า
กระบือหรือเปล่าครับ
เออไม่รู้อะไปหาใส่มาส่วนคำว่าไม้เท้าคำราชาศัพท์เรียกว่าอะไร ภาพถ่ายคำราชาศัพท์เรียกว่าอะไร ขนมใส่ไส้คำสุภาพนะคะเรียกว่าอะไรอ่ามีสิบข้อตรงนี้ให้นักเรียนไปหาคำตอบมา ส่วนคำตอบตอนที่สอง การใช้คำราชาศัพท์ในภาษาไทยสะท้อนให้เห็นสิ่งใดในสังคมไทย สะท้อนให้เห็นนักเรียน นักเรียนลองใช้ความคิดของนักเรียนแล้วก็อ่านหนังสือประกอบนะมีอยู่ในหนังสือนั่นแหละเหตุผลของมัน นะในหน้าแรกเลยนักเรียนไปอ่านเรื่องของคำราชาศัพท์นะคะที่เป็นอ่านหน้าแรกที่เขาบอกว่ามันมีความเป็นไปเป็นมายังไงทำไมไทยเราถึง ใช้คำราชาศัพท์นะคะ อันนี้ก็คือมันสะท้อนให้เห็น สิ่งใดในสังคมไทยเรา ข้อที่สองนักเรียนสามารถนำความรู้ เรื่องของคำราชาศัพท์ไปใช้ในประโยชน์ในชีวิตประจำวันได้อย่างไร คำราชาศัพท์นี้เราไม่ได้หมายถึงคำที่ใช้สำหรับพระมหากษัตริย์อย่างเดียวใช่ไหม อ่ามันหมายถึงคำที่ใช้กับพระสงฆ์ใช้กับสุภาพชนถ้าเรานำความรู้ที่ได้เรียนมาทั้งหมดเนี่ย เอาไปใช้ประโยชน์ในชีวิตประจำวันเนี่ยเราจะใช้ มันให้ประโยชน์ยังไงบ้างเราก็เขียนมานะคะ เขียนมาใช้ความคิดของเราลองคิดดูนะคะอ่านหนังสือประกอบด้วยแล้วก็ สรุปออกมาเป็นความคิดของเราว่ามันมีประโยชน์ในชีวิตประจำวันของเราอย่างไร สองข้อนี้นะคะ มีใครจะสอบถามอีกไหมวันนี้เราคงจะมีใบงาน หนึ่งจุดหนึ่ง กับ หนึ่งจุดสอง แล้วพรุ่งนี้เราก็มา ส่งคุณครูนะคะเขียนลงในสมุดเนาะจะได้เอามาส่งคุณครูพรุ่งนี้ ใครมีคำถามไหมคะ เหลือประมาณเก้านาที อ่ามีไหมคะ ใครจะพิมพ์บ้างใครจะปริ้นมาทำบ้างยกมือ มีไหมคะใครจะปริ้นมาทำ อ่ากิติพงศ์ เดี๋ยวคุณครูแนบไฟล์ให้ถ้าหนูลองโหลดดูว่าถ้าเปิดได้นะคะหนูก็ปริ้นมาถ้าโหลดแล้วปริ้นไม่ได้นักเรียนก็เอาตรงที่เราแคปหน้าจอไว้ไปเขียนลงในสมุดนะคะ ใครมีคำถามไหมลูก เดี๋ยวคุณครูจะไปส่งไฟล์ให้ มีไหมคะ อ่าถ้าไม่มีเราเจอกันแค่นี้นะคะวันพรุ่งนี้เอางานมาส่งที่โรงเรียนนะคะ โอเคไหม
โอเค
อ่าทำให้เสร็จนะคะ
โอเคครับ
อ่าสวัสดีค่ะ
โอเคครับ สวัสดีครับ
ขอบคุณค่ะคุณ
ขอบคุณครับคุณครู
คุณครับคุณครู